พอสมควรนะนี่คู่รอนะครับชาลิสต์ออคีเสษตรกับคงศรีสอสอต้อยแปดสิบหกร้อยยี่สิบสผ่านพิการในการต่อคู่นี่มาต้อาใครมาสวัสดีครับชาลิสต์ออคีเกษตรครับซ้อมอยู่ไหนนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายหมวกของผมครับอ๋ออยู่กับพี่วัยประหยัดนะนะครับผมทำซ้อมกัเยอะเลยนี่เป็นยังซ้อมเมื่อกี้วันนี้ก็เติดกับสักเล็กเสร็จก็ซ้อมต่อเลยครับวันนี้วันนี้พิการเท่าไรร้อยยี่สิบสองครับเป็นยังเหยียบตาช่าง พอดีครับมาหานทะลุยนะเราไป็นมวยเพศไหนก็เป็นมวยแลแต่ครับแลแต่ตามได้มไม่เคยชกกันมาไม่เคยไม่เคยนะเพราะเช้ารู่ร่างเนี่ยตัวรุ่งถูกจะได้ลอยๆนะนะได้กว่านะครับอ่าเรงสูงเท่าไหร่สูง167หุ่นน่าปล่อย วยๆก็60 61อายุปีนี้19ครับร <59 S 2> ่างทุงโชคกับใครวะสักเลขครับเป็นไงพิกัดราวันนั้น121 121นะวันนี้122นะจบกลางวันก็ไม่มีปัญหานะแล้วก่อนหนะ้านั้นเป็นไงผลงาน ชนะน้อเพี่จักรจันยกสามที่เอาตัวอ้อมน้อยครับแล้วพี่ได้สักเล็กทีมีจุดขายของเราเลยหมัดทุกสองทุกหกหมัดหมัด้วยกู่ต่อสู้ไปไหนนะครับก็ที่เขาเนี่ยมากกว่าเลยครับแต่เราได้สูงได้ยาวพี่บอกน่าจะเอาอยู่ค้ำอยู่นะลูกหลานจังหวัดเป็นคนลำปางกับแม่เปางครับลำปางอู้อู้เหนือกันอู้เหนือกันกว่พี่น้องยาวเหนือก่อนครับฝากใต่แฟนมวยเหนือครับเป็นกำลังใจผมเลยครับเต็มที่แน่นอนครับโอเคขอบคุณน้องจใจ สวดีครับโบสถ์อ่าค like, ู oh, ่รองนะอะไรนะอาล้วครับมาดูคู่รองในรายการนะครับวันนีครับมวยดีวิถีไทยอ้าวสวัสดีครับผมแนะนําตัวก่นทั้งบ้านหน่อยครับสวัสดีครับพงศ์สิริสัสสต้อยนยุววันนี้เจอกับชานฤทธิ์ครับไม่เคยชกจิตนาก่อนไม่เคยวันนี้พิกัตอะไรร้อยยี่สิบสองเป็นไงว่าเช้าสอบพอดีครับพอดีเป๊ะเลยเหรอครับร้พิกัดไี่เคยชกอย่างไงร้อยยี่สิบสองเนี่ยก็เพิ่งเคยชกไะ ครั้งแรกไหมด้ว่าเคยชกมาแล้วเคยชกตั้งแต่ปีกายนะอ๋อแต่ว่าก็ชอบอยู่ไหมไม่ค่อยชอบชอบครับพอดีเลยคมันไม่ใหญ่เกินไปมันไม่เล็กเกินไปครับเป็นไงเราเป็นมวยประเภทไหนเออไฟเตอร์ครับไฟเตอร์คู่ต่อสู้ล่ะก็ฝีมือครับอ๋อดูดูคลิปมาแล้วนะจะมีอะไรน่ากลัวไหมมีศอกครับมีศอกนะเราสูงเท่าไหร่ติ163อยะน้ำหนักปล่อย ก็5้าสปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว24เป็นไงผลงานหลังๆเป็นไงบ้างเอ๋อแพ้วัชระผลมาล่าสุดที่แพ้มาครับร้อยเท่าไหร่ล่าสุดร้อยยี่สิบสามครับแล้วก่อนหน้านั้นครั้งไหงก็ชนะโยตี้โยตี้นะอืมเราก็โชว์กลางวันมาตลอดเลยถ้าถึงนี้ไม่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 มีปัญหาเรื่องร่างกายร่างกายนะคซ้อมอยู่ที่โชควิทยาครับครูปล้ำครูซ้อมเป็นไงบ้าง ก็สองสามคนไงครับเยอะนะค่ายนี้ก็เยอะเลยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรวันนี้นะอ่ะวันนี้เรางัดอะไรไปสู้เขาก็ทุกรูปแบบทุกรูปแบบครับจุดขายของเราคือหมัดทดสอบหมัดครับหมัดนะซ้ายหรือขวาทั้งซ้ายและขวาวันนี้ทํางานไหมทํางานไหมลูกพี่เราชื่ออะไรก็คิวครับโชควิทยาเป็นไงบ้างลูกพี่สั่งอะไรวันนี้พี่สั่งก็เดินนะครับคิดว่าได้วันนี้ได้อาธิบดีหรือได้ครับได้นะ ฝากเป็นคบที่บ้านนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจเลยนะครับเต็มที่แน่นอนโอเคเขามาต้องชายนีะกับเนื้อตัวชัดๆนะดีไม่ดีดูเองล่นโอเคไปแล้วนี่ผมที่